ยี่ยมสี ตอนนี้เรามาเยี่ยมสีแดงกันนะคะ สีเมตตาค่ะ อ่าเข้าพบอ่าพบกับพ่อสีของเมตตาก่อนนะคะ อ่า ต่อไปก็จะเป็น แม่สีค่ะ แม่สี อีกคนหนึ่งเป็นเจ๊พลอยแต่เจ๊พลอยโดนเตารีดขอบเอาค่ะ ก็เลยไม่ได้มา คนนี้เหรอคะเพิ่งมาเมื่อกี้ค่ะ แบบว่านิดนึงอะค่ะ ดำ ดำค่ะ คนนี้นะคะ คนนี้เป็นแบบหมู่อยู่หมู่บ้านชาวแคะค่ะ มาช่วยงานพิเศษค่ะ อ่าเห็นตืดเลย ยกขาเมื่อกี้ตืดชัดๆ อีกองค์หนึ่งนะคะ บวชมานานแล้วสองปี ก็ไม่ขาวขึ้นเลย อ่า แต่ว่าแบบอย่างว่านะคะ แอปนิดนึงค่ะ
วัดพิษแหละ
สองนิ้วค่ะสองนิ้วค่ะ ยิ้มนิดนึงค่ะอ่าพอดีว่าตั้งแต่วันนั้นมาแบบแสดงโชว์ช้างก็ไม่กลับเลยค่ะ ขออยู่ที่นี่ค่ะ